สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่ 18 นะครับ 18 มิถุนายน 2568 นะฮานอยก็คือเวียดนามนะครับเลขจากประเทศเวียดนามนะทีนี้ให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลา 5 โมงเย็นนะครับ 5 โมงเย็นของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมกันทุกวันนะครับชมได้เลยนะครับเด่น 9 กับ 0 นะ 2992 3993เสร็จไปนะครับ เสร็จแล้วยังครับ เสร็จแล้วเนาะทันอยู่เนาะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ทางวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ